นี่เป็นวันที่ 12 เดือน 9 นะคะ อันนี้เป็นเวลาประมาณ โอ้ฮิวปวดท้องแล้วนะคะ น้ำคร่ำแตกแล้วค่ะ โอ้ อันนี้นะคะ ตอนนี้ฮิวกำลังปวดท้องแล้วน้องน่าจะนึกว่าน้องกำลังปวดอึ นี่เห็นนะ อ๋อ มาสิมองกล้องหน่อยหนูกำลังจะเป็นแม่คนค่ะ ไปอ่ะเข้าไปข้างใน โอ้ยน้ำคร่ำน้องแตกแล้วนะคะ แตกมานิดเดียว นิดเดียว เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ข้างในก็จะปูด้วยผ้าแผ่นรองฉี่ แล้วก็ให้น้องค่อยๆอยู่ข้างใน โอ้ แม่อยู่ตรงนี้นะ โอ้ยเอาเลยลูก ออกเลย โอ้
โอ้ให้หอมหอมหน่อย
ย
เมื่อกี้ก็เข้าไปให้พี่หอมแล้วจะออกแล้ว
อื
อึ๊บอึ๊บลูกจับไว้เอามือแตะลูกไว้ก่อนแตะลูกไว้ ลูกไว้ลูกไว้กำลังพลาด กำลังพลาด เอาเบ่งลูกเบ่ง
ตอนนี้ฮิวกำลังเจ็บท้องนะคะ แล้วก็น่าจะ พล่านก็คือหงุดหงิด โอ้ วันนี้เป็นวันที่ 12 เดือนกันยานะคะ เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงกว่าๆ บ่าย 2 โมงฮิวเริ่มปวดท้องแล้วนะคะ น้ำคร่ำ มีน้ำคร่ำแตกออกมา เนาะ ให้ดู น้องน้ำคร่ำแตกนะคะแตกมาได้พอประมาณแล้ว น้องกำลังกังวล โอ้ย
แบ่งลูกแบ่ง แบ่งลูกแบ่งเลยอึ๊บอึ๊บลูก
มันกำลังเลียน้ำคร่ำตัวเองนะคะ
จะกัดถุงให้แตกอ่ะ
ให้ดู เห็นไหมน้ำคร่ำออกมา โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่อยู่กับหนูนะ
เขาบอกเราให้เขาช่วยเขา เอาลูกเบ่งลูกเบ่ง
นี่นะคะน้องก็จะพยายามเลียน้ำคร่ำตัวเองเพราะว่า น้ำคร่ำแล้วก็น้องร้อง อย่างเงี้ยมาประมาณครึ่งชั่วโมงละ ก็น่าจะไม่เกินชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี้ยก็น่าจะได้เห็นหน้าหลานกัน
ดูหน้าเบ่งเบ่งเบ่งอยู่ดูหน้าเดี๋ยวดูหน้าเขาเบ่งอยู่ดูหน้าเบ่ง เดี๋ยวก็ทำเนี้ย
ตอนนี้น้องกำลังพยายามเบ่งแล้วนะ ก็เลยคิดว่าไม่ต้องช่วยทำเสียงเบ่งน้องจะมีสมาธิกว่า เลยนะนั่งเตรียม โอ้ย เอ้ย
เอาลูกเอาเอา อืมอืมรู้แล้วลูกรู้แล้วลูก
อืด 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 อืด
ให้แม่ช่วย
อืด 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 อื ด อืดอีกนิดนึงอืด อืด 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 อืดเบ่งลูกอืด อืด อืด ค่อยๆเบ่ง เอาใหม่ มันจะมีถุงยังไม่ใช่หัวลูกนะคะ มันจะเป็นถุงน้ำคร่ำถ้าถุงนี้ออกมา มันจะตามด้วยตัวแมวออกมานะคะ มันจะเป็นถุงน้ำคร่ำถุงหนึ่งก่อน ถุงคือแบบเป็นถุงอย่างเงี้ย ถุงแบบเท่าแบบ น่าจะใหญ่แม่กำลังบอกเขาอยู่ แม่กำลังบอกว่าหนูกำลังจะมีมิ้วน้อยลูก เบ่งกันแล้ว อู้ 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 อู้
เออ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  อ๋อแบ่งลูกแบ่งลูกโอ้โอ้ โอ้
อู้ กำลังจะออกไปด้วย ไปเตรียมผ้ามาไว้หลัง หัวออกมา
ไม่เป็นไรปล่อยเขาปล่อยเขา
ใกล้จะออกแล้วนะคะ เอาเลยลูกโอ้ อืม อื อ อื ด นอนลง ออกมาแล้ว ออกมาแล้วหนึ่ง
ออกแล้วเหรอ
ออกแล้วหนึ่งค่ะ เขากำลังจัดการ ให้เขาเลียให้เขาจัดการของเขาเองนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูใน YouTube มาเขาบอกว่าธรรมชาติของเขาคือให้เขาจัดการของเขาเองจะดีกว่า ตัวหนึ่ง ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ เห็นไหม อุ้ย ให้เขาเลี้ยงเขาเองนะคะ คุณตาปู่ร้องไห้แล้วเรียบร้อย โอ้ย เขาก็จะเลียลูกเขาเองนะ คือจริงๆแล้ว มันมีแบบให้เราเอามาเนาะ แต่ว่า ตามธรรมชาติคือให้เขาจัดการของเขาเองจะดีที่สุด
บ่ายสองครึ่งลูกออกหมดแล้ว
บ่ายสองโมงครึ่งนะคะ โอเค
สีแม่เขาด้วยนะ
อันนี้คือสีฮิวเลยนะ นะคะเขาจะเลียของเขาเองจนลูกเขาสะอาดสะอาดเลย คือหลายๆคลิปใน YouTube ก็จะบอกว่าให้เราออกมาเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือวิธีธรรมชาติ ธรรมชาติของแมวก็คือเขาจะคลอดของเขา เขาไม่ชอบการมานั่งคลอดในที่โจ่งแจ้งแบบนี้อยู่แล้ว เราก็เลยจะปล่อยให้น้องเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือให้น้องจัดการกับตัวน้องเอง น้องก็จะเลียทุกอย่างนะคะ
มีเสียงแล้วใช่ไหมโอเคปกติ โอ้โหสีอยู่เลยลูกเอ้ย โอ้โหลูกโอ้โห อืม โอเค แบ่งมาอีกเราแบ่งมาอีกเลย
ออกมาอีก อืด อืด ตัวที่สอง
แบ่งลูกแบ่งลูกแบ่ง้
โอ หนูเก่งมากเลย หนูเป็นแมวที่เก่ง พี่ตุ้มดูหลานด้วย
เดี๋ยวปล่อยเขาปล่อยเขา ต้องเป็นลูกลูก
เขาบอกว่าเราต้อง
ตรงนี้
กำลังจะออกตัวที่สองแล้วนะคะ
เดี๋ยวกระดาษทิชชู่ของพี่ไหม เดี๋ยวปักเป็นปูน แหนมที่นั่งบนนี้
ออกตัวที่สองแล้วนะคะตัวที่สองออกมาแล้วเนาะ น้องฮิวกำลังเลียอยู่ ออกตัวที่สองแล้วอีฮิวออกง่ายมากเลยลูก
ไม่ง่ายเลยลิ้นห้อยเลยลูกนะ
เขากำลังเลียของเขาอยู่นะคะ
จ้าจ้า
นี่ก็เสียงตัวแรกร้อง ออกง่ายมากนะคะอาหารคือดีเวอร์ เห็นไหมว่าเขาจะกัดสายรกที่ติดมาเองกัดให้ลูกเห็นไหมดูลูกตัวนี้จะเป็นสีฮุกนะคะ
ครับจ้า
นะคะฮิวกำลังจะพยายามกัดรกให้ลูกกัดรกให้ลูกตัวเองนะคะ
ลูก
นี่เห็นไหมกัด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  คือธรรมชาติของเขานะคะ ดูเลยค่ะอืดจะเลียลูกตัวที่สองด้วยตัวที่สามก็จะออกแล้วนะคะ แล้วตุ๊กจะเอาตัวที่สองออกมา อืด น่าจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะน่าจะสามตัวเพราะตอนที่เอ็กซเรย์หมอบอกว่าสามตัวตัวที่หนึ่งเหมือนฮิวตัวที่สองเหมือนฮุกนะคะ สีเนาะ แล้วก็ตัวที่สองน้องกินรกไม่หมดแล้วน้องเหลือรกไว้ให้
ตัวได้หน้าเหมือนเจ้าฮุกอะกับตัวหน้าสีเข้ม เพศยังไม่รู้ จ้า
แม่จะดูแลลูกหนูให้ดีเลยลูกหนูออกมาให้ครบ ค่อนข้างที่จะออกง่ายนะคะ น่าจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ
ไม่หนึ่งก็สองอ่ะ
ไม่หนึ่งก็สองตอนเนี้ย
แต่ท้องเขาใหญ่มาก
เดี๋ยวค่อยมาหา
ไม่เป็นไรลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่พอดูอยู่แล้ว
เขาจะมองหาลูกพอได้ยินเสียงลูกอะ
อยู่นี่ลูกอยู่นี่ลูก เขาเป็นคนสะอาดด้วยอ่ะ กลัวเกินหึงแล้ว อยู่นี่ลูกอยู่นี่ จ้า ทำความสะอาดตัว จ้าจ้านี่เนี่ยพ่อดูอยู่ อยู่นี่ลูกมันไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
เขาได้ยินเสียงลูกเขาจะวิ่งมาหานะคะ
อืมอืมอืมจ้าจ้า
โอ้ หนูต้องไว้ใจพ่อกับแม่นะลูก
ไว้ใจไม่ไว้ใจไม่มาหาหรอก อืมจ้าจ้าหนูเบี่ยงไปเถอะหนูเบี่ยงไปเถอะ เอออยู่เนี่ยพอดูอยู่ จ้าอยู่นี่อยู่นี่จ้าอยู่นี่ไม่เอาไปไหนไม่เอาไปไหน เออตกลูก เออ
อีกตัวหนึ่ง
สามสองอีกสอง ท้องยุบลงหน่อยนะ
น้องเพลียนะคะดูได้เลยว่าผิวเพลียมาก
พี่เนี่ยแต่ตอนเดินลิ้นห้อยพี่อยู่ก็ตกใจมาก เดินไปหาพี่
ไม่ ไม่ได้ยินเสียงเลย
อยู่นี่ลูกไม่ต้องห่วงหรอก สบายใจพี่นะ อยู่นี่ลูกเดี๋ยวพ่อกอดอยู่ อยู่นี่ไม่ต้องห่วงว่าจ้าจ้า ไม่ร้องเดี๋ยวน้องออกไปตัวนึง สองตัวเลย
ก็คือเมื่อกี้อยู่ร้องเหมือนแบบหาลูกก็เลยเอาลูกมาให้ดูว่าลูกอยู่ดี
น่าจะเหลืออีกตัวสองตัว มีสีเจ้าฮุกหนึ่ง สีหิวหนึ่ง
ต้องให้เห็นนะคะตอนแรกแยกน้องออกไปแต่ว่าคิวยังคลอดไม่เสร็จน่าจะเหลืออีก1 ถึง 2ตัวอาจเป็นไปได้ตัวนี้ก็จะเป็นสีฮุก ตัวนี้จะเป็นสีฮิว เสียง แจ๋วเลย อืด
เออ
อืดอืด
โอ้โหจะกำลังใจ
อืดแม่รักหนูลูก อืด จุ๊บบ่อยจังเลย
เดี๋ยวก็
ใกล้จะออก
มันจะทิ้งระยะนิดหนึ่ง ลมเบ่งเขาสร้างลมเบ่งใหม่ โอ้หางยาวปี๊ดเลย อยู่นี่ลูกอยู่นี่ หางยาวปี๊ดเลยพวกนี้ นึกไม่ออกเลยเด็กวิ่ง
พี่ต้องไปหา ตัวที่3
ที่เอ็กซเรย์เห็นนั่นแหละ3ตัวตัวใหญ่เท่ากันหมดเลยนะ
อันนี้น่าจะตัวที่3นะใกล้จะมาแล้วนะคะเพราะว่าน้องเข้าไปเลียตรงนั้น
เดี๋ยวหมกอยู่หมก ทำเป็นรังนก โน่นฮุกก็ตื่นเต้นนะนั่งรออยู่ตรงกระจก
ห้ามเข้ามา
ห้าม ฮิวโฮปห้ามแล้วพอเดี๋ยวโฮปไม่แน่โฮปกัด เพราะเขาจ่าฝูงเขาคุมปริมาณ โอเค โอเคกล้าจะ
ตัวที่สอง
เดี๋ยวพอออกเขาก็เปลี่ยนผ้ารองให้มัน ออกแล้ว
ออกแล้วนะคะตัวที่3ออกมาแล้วนะ ตัวที่3ออกมาแล้วนะคะ
เปิดเพดานเลยก็ได้ ฮัลโหลครับ
สีเหมือนฮุก สีเหมือนฮุกนะคะ ตัวนี้เหมือนฮุกสองตัวเลย Hello world อันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะคะ ออกมาแล้ว3ตัว เดี๋ยวเราก็จะรอดูอีกสักประมาณ สักพักหนึ่ง เพราะว่าอาจจะมี4ตัว แต่ก็เท่าที่เอ็กซเรย์ดูมีหัวใจ3ดวง ก็น่าจะ3ตัวเสร็จแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนผ้านะคะ ผ้าปูเนี่ยให้น้องแล้วก็ย้ายลูกเข้ามาให้ได้กินนมเลยนะคะ รอสักประมาณ5นาทีเดี๋ยวดูอีกสักแป๊บนึง Hello my world ค่ะ นี่นะคะ3ตัว